จะมีการให้สิทธิประโยชน์โดยอาศัยวิธีการจ่ายร่วมนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านของภาครัฐเองเนี่ยก็จะให้สิทธินี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนนะคะไปจับจ่ายซื้อสินค้านะคะ ทั้งประเภทของเครื่องดื่มอาหารสินค้าทั่วไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่รวมถึงลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบหรือว่าการบริการ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธินี้นะคะ จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป มีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านคน สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ
จริงๆร้อยบาทเนี่ย ข้าวได้สองมื้อนะ
ค่ะ
นะมื้อละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยสบายๆเลย
ใช่
อ่านะฮะก็ถือว่าโอเคช่วยได้เป็นอย่างดีเลยแหละนะครับอ่าร้านค้าก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ร้านค้านะคะ เขาก็จะมีการเปิดให้เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของร้านอาหารนะคะ เครื่องดื่มหรือว่าร้านค้าทั่วไปนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นร้านค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนล้าน เอ้ย เออ หนึ่งแสน หนึ่งแสนล้าน
อืมอืม
นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยคาดว่าจะมีการเริ่มโครงการนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
แสดงว่าร้านค้าเนี่ยที่สามารถเข้าร่วมได้แสดงว่าก็ต้องเป็นร้านอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พวกร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็จะงดจำกัดสิทธิ์ไป
เนาะ อืม เออเออ โอ้โหอย่างนี้ก็โอกาสทองของสตรีทฟู้ดเลย
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม สบายๆเลยนะฮะก็ถือว่าโครงการทั้งสองโครงการนี้นะครับถ้าเกิดผ่านครม.ในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะครับจะสร้างเงินหมุนเวียนนะครับมีเม็ดเงินเนี่ยที่จะลงไปให้ประชาชนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นโครงการคนละครึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทแล้วก็การเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอีก
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทก็ภาวนาให้น่าจะผ่านนะในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ต้องคอยดูว่าคอรอมอจะว่าไงในสัป